บไว้ในใจแล้วค่อยมาซื้อพรุ่งนี้มันจะคุ้มกว่าแน่นอน ของวันที่มีสุ่มมันจะถูกกว่าเสมอนะครับนะประหยัดได้ประหยัด ตัวนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะรุดกุลิตนะครับตัวต่อไปก็เมาดิน้ามัลดินี่ตัวนี้เลยนะครับกองหลังโนหนึ่งนะครับอาจจะไม่รู้โนหนึ่งได้หรือเปล่าเพราะลูซิโอก็เก่งเหมือนกันนะครับนี่คู่นี้เลย อันนี้ก็มานะ นะครับตัวนี้ก็สูงตลอดกาลราคา100กว่า M ผมว่าโอเคอยู่ บริการเติมเกมออนไลน์ต้องร้าน CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้การ refund ไม่ว่าจะ FC Mobile หรือเกมอื่นๆมากมายที่สำคัญร้านนี้จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับ ชาวแฟน YouTube แล้วก็ชาวแฟน FC Mobile ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา spoil นักเตะนะครับที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับนะว่าจะมีอะไรบ้างแล้วมันเป็นแพ็กสุ่มอะไรมันน่าสุ่มไหมตัวไหนดูราคากันไว้ว่าจะน่าเก็งกำไรหรือเปล่านะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเก็งกำไรโดยตรงนะครับแต่จะมาวิเคราะห์ให้ดูว่าแต่ละตัวที่เข้ามาในพรุ่งนี้นะครับมันคุ้มค่ากับการสุ่มไหมโอเคนะก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะมีแพ็กสุ่มนะครับที่เป็นสุ่ม OVR 96 ถึง 97 เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันใช้ตัวอะไรบ้างนะครับนะอ่ะตัวแรกนะครับก็จะเป็นนะครับนี่ OVR 97 ก็คือ Lucio นะครับตัวนี้นะครับก็น่าจะเข้ามาในแพ็กสุ่มพรุ่งนี้แน่นอนตัวนี้มาชัวร์นะครับตอนนี้ราคาก็อยู่ 139M เดี๋ยวพรุ่งนี้มันลงแน่ใครจะมีโปรเจกต์จะซื้อก็ตัวนี้ก็เก็บไว้ในใจก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับตัวนี้ก็จะมาในแพ็กสุ่มนะครับราคาปัจจุบันก็ดูก่อนนะว่ามันจะลงไปได้เท่าไหร่นะครับตอนปัจจุบันก็ 132M นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเดิร์คเคลานะครับตัวนี้ก็อยู่ในแพ็กสุ่มเหมือนกันเพราะมันมาในแพ็ก3นะครับ OVR 96ถึง97นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับนะน่าจะเป็นตำนานริเวอร์หรือเปล่านะครับตัวนี้เดิร์คเคลานะครับอ่ะตัวนี้ก็มาเหมือนกันนะครับนะราคาตอนนี้ก็ 50-60M นะครับก็โอเคอยู่นะครับพอใช้ได้ แล้วก็จะมีโรนโดนี่96นะครับตัวนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมัน 96 97อ่ะมันจะมาแทบทุกตัวแหละนะครับแต่ก็ไม่ทุกตัวนะบางตัวก็ไม่มานะครับนี่ตัวนี้ก็อยู่ในแพ็กสุ่มเช่นกันนะครับแล้วก็ตัว OVR 97 ก็จะมีลุดกุลิตด้วยนะครับตัวนี้ก็เข้ามานะครับตัวนี้นะครับนี่น่าสนใจว่าใครที่จับจ้องอะไรไว้นะมีทุนอยากจะซื้อตัวที่มันอยู่ OVR 96 97 เนี่ยแล้วถ้ามันมีในแพ็กสุ่มพวกเนี้ยนะครับเก็บไว้เก็บใจไว้เก็บไว้ในใจแล้วค่อยมาซื้อพรุ่งนี้มันจะคุ้มกว่าแน่นอน ของวันที่มีสุ่มมันจะถูกกว่าเสมอนะครับนะประหยัดได้ประหยัด ตัวนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะลุดกุลิตนะครับตัวต่อไปก็เมาดิน้ามัลดินี่นะครับมันดินี่นี่ตัวนี้เลยนะครับกองหลังโนหนึ่งนะครับอาจจะไม่รู้โนหนึ่งได้หรือเปล่าเพราะลูซิโอก็เก่งเหมือนกันนะครับนี่คู่นี้เลย อันนี้ก็มานะ นะครับตัวนี้ก็สูงตลอดกาลราคา100กว่า M ผมว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็จะมียูเซด้วยยูเซบิโอนี่ตัวนี้ยูเซนะครับตัวนี้ก็เข้ามาเช่นกันนะครับในแพ็กสุ่มพวกนี้คือค่อนข้างน่าสนใจนะน่าสนใจมากนะครับเพราะตัวพวกนี้คือ 100M หมดเลยนะครับนะมันแต่ทุนสุ่มมันไม่น่าถึงด้วยนะครับโอเคตัวนี้ก็เข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วก็โลดี้ก็มีในแพ็กสุ่มนี้นะครับโลดี้ก็มานะครับ OVR 97 นะครับพอใช้ได้แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเมสซี่นี่โหแพงตลอดกาล นะครับไม่เคยถูกเลยนะครับตัวนี้ก็เข้ามาด้วยคือแพ็คนี้ผมมองว่าแม่งโคตรน่าสุ่มตัวแต่ตัวยิ่งเยอะไปมันก็ยิ่งออกยากอะตัวที่เราจับจ้องไว้อะนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับฮาแลนด์ตัวนี้ก็มีนะ OVR 97 นะครับน่าสนใจเช่นกันนะกองหน้าตัวล่างยักษ์แต่ว่าผิวอยู่นะพอได้อะตัวนี้นะครับส่วนสูงดีมงดีนะครับราคาก็ประมาณนี้มันจะตกแน่นอนพวกนี้ใครเก่งจะเก่งอะไรไว้ดูราคาปัจจุบันเนี่ยที่ผมให้ดูนะครับแล้วมันถูกลงก็เก่งๆได้ถ้าจะคิดไว้เก็งกำไรนะมันมีกำไรทุกตัวแหละพวกนี้เพราะว่ามันขายได้ตลอดวนมาบ่อยแต่ก็แพงเสมอนะครับใช่ไหม ไม่มีใครไม่ว่าไม่แพงหรอกซาร่าก็มานี่ซาร่าร่างนี้ก็มานะโอเคนี่ซาร่าไม่รู้ให้ดูไปหรือยังตัวนี้ก็มาเช่นกันนะครับ OVR 97 ตัวดีที่สุดของซาร่าเลย 100M เก่งแน่นอนนะครับนี่เก่งแน่นอนซาร่านะครับนะน่าสนใจมากโอ้โหแบบแต่ละตัวคือบอกเลยนี่นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ คาควารัสเคเลียนะครับนี่ตัวนี้ก็มา OVR 96 ตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับส่วนใหญ่มันจะมาแทบทุกตัวแหละยกเว้นแพ็คที่สุ่มไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วมันจะไม่เข้ามานะครับแล้วก็จะมีเอ็มบัปเป้ก็มีนะครับก็เข้ามาเช่นกันแล้วก็เคนแฮร์รี่เคนก็มานะฟอร์รันไม่มานะเพราะมาแล้วนะครับมันมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีจูดนี่จูดก็มีนะครับจูดก็มาเดอะบอยก็มานะครับนี่บานาโนซิวาก็อยู่ในแพ็กสุ่มนี้ไปไวนิดนึงแล้วกันเพราะมันเยอะนะครับแล้วก็จะมีโรเบโตคาร์ลอสก็มีมันคือมัน9697อ่ะมันจะมาหมดแหละยกเว้นไอ้ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นอะไรอ่ะตัวที่เป็นฮีโร่ที่สุ่มไปอาทิตย์ที่แล้วมันจะไม่เข้ามาที่เหลือเนี่ย TOTY มาหมดเลยนะสวายสไตเกอร์ก็มานะครับนี่ตัวนี้ก็เข้ามาเช่นกันนะครับซีดอฟไม่น่ามีนะ แล้วก็นี่ฟานเดอร์ซามีครับตัวนี้ไม่ควรพลาดซานเชสก็มีนะครับตัวนี้ก็มีนะครับ มีตัวอะไรอีกอะแทบจะมาหมดทุกตัวเลยมั้งเนี่ยนะครับมาติอูดก็มานะครับคาร์ลอสอาบาโตนี่ตัวนี้ก็เข้ามาเช่นกัน นะครับแต่ละตัวโคตรน่าสนใจเลยนะ เห็นปะเนี่ยก็คือแทบจะหมดตรงนี้เลยอะนะครับผมมองว่าไอ้ที่จะไม่คุ้มเลยอะนะที่แบบจะขาดทุนแน่ๆผมว่านี่เบอร์นาโดซิลวาเนี่ยขาดทุนแน่นอนนะครับถ้าออกอะแล้วก็ตัวนี้ก็จะขาดทุนแน่นอนเดิร์กเขานะครับนะราคาอยู่ 50-60M เองซึ่งผมลองคำนวณแล้วถ้ามันเอาตัวที่ ที่แลกเปลี่ยนมานะครับผมมองแล้วมันน่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่ที่เหลือก็น่าจะกำไรเลยทั้งนั้นเลยนะเนี่ยถ้าคุณซื้ออะไรถูกอะโรดี้ก็ขาดทุนนะครับที่เหลืออีกโห10 กว่าตัวนี่กำไรทั้งนั้นเลยนะแล้วต้นทุนในการสุ่มเนี่ยจะใช้อะไรบ้างนะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับการสุ่มรอบเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเหมือนรอบที่แล้วไหมถ้าเหมือนรอบที่แล้วนะครับมันจะใช้ OVR 95 แค่3ตัวถ้าเหมือนกันในกรณีที่เหมือนกันนะ นะครับนี่มันจะใช้ OVR 95 แค่3ตัวแล้วซึ่ง OVR 95 เนี่ยมันจะใช้เป็น TOTY นะครับหรือฮีโร่ใหม่เท่านั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ3ตัวก็งบประมาณถ้าคุณซื้อทันตอนที่ผมบอกตอนแรกมันจะอยู่ตัว 20M ซึ่ง3ตัว 60M แลกกับตัวที่ผมพูดก่อนหน้านี้แม่งคุ้มแน่นอนนะครับหน้าวัดดวงเหมือนกันนะครับนะถ้ามันใช้3ตัวแบบปกตินะแต่ในกรณีที่มันไม่ใช้3ตัวเนี่ยนะครับมันจะใช้อะไรบ้างนะครับนะกรณีที่มันไม่ใช้3ตัวเนี่ย กลัวมันจะใช้ไปใช้ 9294 ด้วยสัก 2-3 ตัวอะไรเงี้ยเห็น spoil หลุดมาแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะเพราะว่าส่วนใหญ่สุ่ม97 9 96 97มันจะใช้แค่ 953 ตัวแต่ถ้าจะเป็น spoil ที่ผมเจอมาผมว่ามันไม่ชัวร์นั้นนะมันจะมี 92ถึง94 3 ตัว 90ถึง91 3 ตัวนะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ถามว่าคุ้มไหมเหรอ92 94 มันก็ตัวต่ำสุด 8M อะไรอย่างนี้นะครับ2ตัว3ตัวก็ 20M โหหนักอยู่อะเกือบ 100M ในการสุ่มรอบหนึ่งซึ่งมองไม่คุ้มนะถ้ามาแบบนั้นคุณไม่ต้องสุ่มนะผมว่าไม่คุ้มรอซื้อเอาแต่ถ้าใช้ OVR 95 3 ตัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณซื้อตอน 20M อ่ะโคตรน่าสุ่มเลยงบ 60M อ่ะนะครับแต่ถ้าซื้อตอนเนี้ยมัน 24M แล้วอ่ะมันตก 72 73M แล้วในการสุ่มรอบนึงก็ยังน่าวัดดวงอยู่นะครับนี่ครับก็มันก็จะเป็น spoil ที่ไม่ใช่หลุดหรอกมันมาตามรอบอยู่แล้วไอ้ตัวพวกนี้มันมาตามรอบอยู่แล้วนะครับไอ้ OVR 96 97 เนี่ยนะครับมันมาตามรอบอยู่แล้วแล้วรอบเนี่ยผมมองว่าตัวน่าเล่นเยอะมากนะครับเพราะต้องบอกว่ามาเกือบหมดเลยมันมีโอกาสได้เกือบทั้งหมดของแพ็ค TOTY แล้วก็แพ็คของไอ้นี่ฮีโร่ใหม่เลยนะครับยกเว้นพวกไอ้นี่โฟลเลอร์อะไรเงี้ยเพราะมันมาแล้วมันจะไม่ซ้ำแน่นอนนะฟอร์รันอย่างเงี้ยไม่มานะครับแต่ที่จะมาแน่นอนคือตัวนี้เดิร์กเขาแล้วก็นี่ครับลูซิโอซึ่งผมมองตัวนี้อยู่รอพวกเนี้ยมันคนออกมาได้เยอะพี่ผมก็จะซื้อเหมือนกันนะครับเนี่ยนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวที่จะมาในแพ็กสุ่มพรุ่งนี้นะครับ OVR 96-97 นะครับขอให้มันเป็นใช้ 95 แค่ 3 ตัวนะฮีโร่กับ TOTY นะครับหน้าเลนหน้าสุ่มมากนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็ไม่แนะนำนะผมมองว่ายังสูงเกินไปเกือบ 100M อ่ะถ้ามันใช้หลายตัวหลายช่องเกินไปแต่ถ้ามาตามปกติเลยเอาแบบปกติเลยก็ 96 97 ก็ใช้ 953 ตัวแค่นั้นก็คือจบหน้าสุ่มเนี่ยเจอฟันเดอร์ซาอย่างเงี้ยไม่คุ้มได้ยังไงอ่ะโอ้โห แจ่มเลยนะครับ ก็จะขาดทุนมีอยู่ 3-4 ตัวเท่านั้นเนี่ย อันนี้ด้วย อันนี้ก็จะขาดทุนด้วยนะครับเพราะงบทุนเรา 60M ถึง 70M นี่ อันนี้ก็ขาดทุน 1 2 3เนี่ยขาดทุนหมดซันเชส4 5โอ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย5ตัว 6 ตัวประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะกำไรหมดเลยนะครับ5กับ 10 กว่า 20 กว่ามันก็น่าลุ้นอยู่นะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคนะครับ ใครที่มีโปรเจกต์จะซื้อตัวอะไรพวกนี้ 9697 เก็บทุนไว้ก่อนเอาไว้ซื้อพรุ่งนี้ปลืนนะวันที่เขาสุ่มกันนะครับค่อยซื้อราคาต่ำสุด อันนั้นนะคุณจะได้ราคามาเล่นในราคาที่ต่ำสุดแน่นอนนะครับใครมีโปรเจกต์ก็จะซื้อตัวพวกนี้นะครับนะเก็บไว้ในใจก่อน โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะถ้าชื่นชอบคลิปเราก็นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในครั้งหน้า ถ้ามีอะไรดีๆ จะมาฝากอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ